ปฏิเสธไม่ได้จริงๆเลยครับว่ายุคนี้เป็นยุคทองของการทำศัลยกรรมนะครับวันนี้ผมแนะนำอีกหนึ่งคลินิกครับ Unicorn Clinic ครับเขามีด้วยกันถึง2สาขานะครับสาขาแรกก็คือสาขาปทุมวันครับแล้วก็สาขาที่ผมกำลังยืนอยู่ตอนนี้ นั่นก็คือสาขารามคำแหงนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าที่นี่มีครบสวยจบที่ Unicorn Clinic กันเลยทีเดียวครับ เมื่อมาถึงนะครับก็จะมีพี่ๆนะครับคอยให้บริการให้คำปรึกษาแนะนำนะครับ ทุกคนที่จะรับบริการนะครับก็ต้องใส่ชุดแบบนี้เลยนะฮะชุดแบบที่ผมกำลังใส่อยู่ในตอนนี้นะครับมีโลโก้น่ารักของ Unicorn Clinic ด้วยครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะฮะแล้วก็เตรียมตัวไปพบคุณหมอกันเลยครับ อยากรู้อะไรคือถามคุณหมอได้เลยคุณหมอจะแนะนำนะครับว่าควรจะปรับแก้อะไรตรงไหนยังไงบ้างนะครับ ผ่านไปประมาณ 1 ชั่วโมงเศษๆนะครับนี่เลย ผมได้จมูกใหม่มา 1 แท่งครับวันนี้โอ้โห รับรองเลยครับว่าออกมาจะต้องหล่อแล้วก็ปังอย่างแน่นอนนะคุณหมอการันตีอย่างนั้นนะครับเดี๋ยวมาดูผลลัพธ์หลังจากนี้นะฮะ7-14 วันกันดีกว่านะครับว่าหลังทำจมูกเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยจะมีรูปร่างหน้าตาที่เปลี่ยนไปยังไงกันบ้าง ใครที่สนใจก็อย่าลืมนะครับ Unicorn Clinic แล้วเจอกันครับ